สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิว soft นะฮะ Ultra Kaiju Series นะฮะ ลำดับที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม Powered Baltan นะครับผม ซึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็น soft ก่อนที่จะมาเป็นไซส์ Spark Doll นะครับผมก็จะดูแล้ว ตัวก็จะอยู่ราวๆที่ หกถึงเจ็ด นิ้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้บรรทัดวัดให้ดูนะครับผม นี่นะฮะ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันหัวมันแหลมมากนะฮะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับผม แล้วก็ ถ้าเทียบกับ Spark Doll นะฮะ ที่หลายคนคาใจนะครับผม ก็ จะอยู่ราวๆเนี่ยนะฮะ อย่างกับพ่อลูกกันเลยนะฮะก็แอบอยากได้คานิกอนไซส์ปกติมาเหมือนกันฮะ ทำครอบครัวคานิกอนแบบในอุลตร้าคิวนะฮะ <laughs> นะครับผม อ่ะ แล้วหลายคนก็สงสัยว่า เออ ทำไมตัวนี้ baltan ที่รู้จักนี่หน้าตามันไม่ใช่อย่างนี้นี่ มันทรงมันแปลกประหลาดขนาดนี้นะฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะเป็นเวอร์ชั่นที่ปรากฏใน ซีรีส์นะครับ ultraman powerd นะฮะ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าภาคนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าดีไซน์ก็คือพูดง่ายทั้งสัตว์ประหลาดทั้งทั้งสัตว์ประหลาดทั้ง ultraman เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นภาคนะเชิงเชิงจะรีเมค ultraman ตัวแรกนะครับผมในเวอร์ชั่นอเมริกันนะฮะก็ <coughs> ทั้งตัวสัตว์ประหลาดนะฮะก็ยกเขาไอยกเครื่องมาจาก ซีรีส์ ultraman ภาคแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวที่เราคุ้นๆกันนะฮะแล้วก็เอามา redesign ใหม่ให้ดูดุดันแบบฮอลลีวูดยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ไม่ต่างกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้ปรากฏครั้งแรกในตอนที่หนึ่งเลยนะครับผมซึ่ง baltan นี่จริงๆใน ultraman เก่าเนี่ยก็จะปรากฏตัวในตอนที่สองนะฮะก็คือมาในลักษณะเดียวกับ เบมเบมูล่าเลยนะฮะเบมเลอร์นะฮะก็คือเป็นลูกพลังสี สีอะไรเนาะ สีฟ้าหรืออ๋อใช่สีฟ้าเนาะ ultraman เป็นลูกพลังสีแดง นะฮะก็คือก็ตามนั้นนะฮะก็ ตัว soft เนี่ยก็จะ ไอ้ที่ผมได้มาเนี่ยค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์นะครับผม ซึ่ง น่าจะเป็นตัวผลิตล็อตท้ายๆแล้วนะฮะเพราะว่า bandai นี่อย่างที่เรารู้ๆกันก็จะคือคือจะใช้การผลิตอ่าประมาณสี่ล็อตนะฮะดูได้จากจุดสี่จุดนะฮะซึ่งตัวเนี้ยที่ผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ นะฮะสีมันสมบูรณ์มากนะครับผม ถึงจะเป็นมือสองนะหลายคนว่าทำไมผมซื้อไอ้ซื้อแต่ตัวมือสองไม่ซื้อมือหนึ่งที่มีการ์ดนะฮะก็เพราะว่าผมจะมาทำสี <laughs> นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะก็คืออ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเนื้อ soft เนี่ยจะเป็นเนื้อ soft สีน้ำเงินนะครับอ่าสีน้ำเงินเฉดฟ้าๆนะฮะไม่ใช่สีน้ำเงินเข้มอะไรนะครับผม แล้วก็ผมเคยเห็นในตัวที่มันแบบเก่าๆเลยนะฮะก็แบบแต่ว่า soft เนื้อ soft อ่ะมันสีดำดำสนิทเลยนะครับผมก็เลยอาจเป็นไปได้ว่า แล้วก็สภาพสีพวกอะไรมันมันกรังกว่านี้นะฮะซึ่งอันเนี้ย ตัวเนื้องานยังดูใหม่อยู่ใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะก็น่าจะเป็นตัวอ่า ล็อตท้ายๆนะครับผมซึ่งเนี่ยผมผมมันมั่นใจในส่วนหนึ่งนะฮะถ้าผิดพลาดขออภัยนะถ้าใครรู้ก็ให้ข้อมูลมาได้นะครับผม นะฮะก็จุดตรงจุดที่เป็นจุดสีขาวใต้เท้าพิมพ์อยู่นะฮะก็จะมีจุดเดียวนะครับผมเนี่ย bandai ปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับใช้หน้าลิขสิทธิ์ซิบูรยานะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ามันมีตัวสภาพที่กรังกว่านี้นะฮะน่าจะเป็นตัวที่อยู่ในปีหนึ่งเก้าเก้าสามเลยนะฮะอันนี้เนื้อ soft ยัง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 ดูดูใหม่อยู่นะฮะแล้วก็ดีไซน์นะฮะค่อนข้างสวยนะฮะแล้วก็ทาสีฟ้าเมทัลลิกนะฮะได้ค่อนข้าง แบบงานดีอ่ะงานดีแล้วก็ถึงอันนี้บอกตรงๆก่อนนะว่าตัวเนี้ย detail เนี่ยลดทอนจากเวอร์ชั่นที่เป็นสูตรที่ใส่ในหนังอ่ะพอสมควรเลยนะแต่ว่าก็เก็บมาได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมเนี่ย อ่าอย่างที่รู้ๆกันหรือใครยังไม่รู้นะเผื่อใครยังไม่รู้นะก็ baltan เนี่ยก็มีดีไซน์มาจากจักจั่นนะครับผมซึ่งยังคงคอนเซปต์นี้ไว้ได้ดีเลยนะฮะก็คือใบหน้าเนี่ยเป็นจักจั่นถ้าใครเคยจับจักจั่นได้แล้วแบบพลิกดูข้างใต้อะหน้ามันจะอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไอตัว V เนี่ยก็ทำให้มันประกบกันนะครับผมแล้วก็จะมีร่องเป็นรูแล้วก็พ่น พ่นไล่นะฮะเป็นสีฟ้าเมทัลลิกนะครับผมแล้วก็ลูกตาทาสีเหลืองนะครับนะฮะมีการพ่นเมทัลลิกนะฮะแล้วก็ลำลำตัวนี่เหมือนกับว่านะฮะ คือพูดง่ายๆว่ายกเขามาจากอ่าส่วนใต้ใต้ลำตัวของจักจั่นมาเลยนะฮะเนี่ยมีขาเนี่ย มีขาไล่ลงมานะฮะมีเนี่ยขาปือ ติดไล่มายันแขนนะคือพูดง่ายๆแบบว่าดึงคอนเซปต์จักจั่นมาเลยนะครับผมซึ่งตัว original นี่ก็ไม่ได้แบบว่าจักจั่นขนาดนี้นะมันจักจั่นแค่หน้านะฮะแล้วก็มีในอกเหมือน ไอ้ไอ้มดแดงอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะนะฮะ แล้วก็ขาเนี่ยก็จะแบบเป็นขาเรียวๆนะฮะ ซึ่งเนี่ยส่วนส่วนเท้าเนี่ย ถ้าใครดูในในซีรีส์เนี่ยจะรู้ว่าเท้ามันใหญ่ๆเป็นรองเท้าเนี่ย แล้วก็ทรงงอนแบบงอนแบบรองเท้าแขกนะรองรองเท้าลิเกนะฮะ ก็อันนี้ก็จะไม่งอนขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็จะเป็นแนบเนื้อไปเลยนะ ไม่ได้แบบว่าปั้นแยกอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ในหนังเนี่ยก็จะเป็นกระโปรงแยกแยกออกมานะฮะ ก็จริงๆจริงๆเนี่ยก็คือปีกจักจั่นนั่นแหละ ในหนังนี่ก็จะแบบว่ากางออกมาบินแบบไล่ไล่ล่ากันกับ ultraman นะฮะ ซึ่งมันดูอึดอัดที่ยานแต่แต่แต่เรื่องนี้นี่ยอมรับว่า prop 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 เนี่ย prop อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงอ่ะทำออกมาได้สวยมากๆนะฮะ แต่ว่า เขาเรียกยังไงดีล่ะ แบบ สู้กันแบบได้เอื่อยเฉอยมากนะฮะ ก็เนี่ยก็เก็บมาได้อย่างครบถ้วนนะ นะฮะ ก็ถือว่าทำสวยอ่ะตัวเนี้ยเนี่ยแล้วก็กล้ามเนี่ยไอตัวกล้ามปูเนี่ย นะฮะก็จะมีความ พลิ้วความสวยงามกว่า แล้วก็พ่นสีเมทัลลิกนี่โคตรสวยอ่ะจนแบบว่าเออจะเอาทำ repaint ใหม่ไหมหรือว่าจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้แล้วแค่แค่ตัดเส้นหรือว่าอ่า dry brush เฉยๆก็พอแล้วนะฮะก็แบบมันมันสวยอยู่แล้วนะฮะดูค่อนข้างสวยเลยชอบผมชอบสี ฟ้าเมทัลลิกที่เขาทำมามากเลยนะเนี่ยเจิมสีให้บางส่วนอะไรเนี่ยอ่าแต่เขาก็เก็บอ่านะนะนะก็แบบว่าเทคโนโลยีแบบ การทำของเล่นในยุคเอ่อเก้าสิบ นะในต้นต้นเก้าสิบคือปีเก้าสิบสามนะฮะก็เขาก็เก็บรายละเอียดพยายามเก็บรายละเอียดที่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะแต่บอกตามตรงว่า powerd ของของ อ่าที่ออกในปีเก้าสิบสามนี่บอกตรงว่าแบบกากมาก อ่าสัตว์ประหลาดยังพอดูได้นะแล้วก็เนี่ย detail ตามชุดอะไรเนี่ยสวยเลยนะฮะแล้วก็จุดขยับนะฮะจุดขยับของ soft ตัวนี้นี่ก็อย่างเช่นเคยมีมีไม่มากนะแขนก็หมุนได้รอบนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดตัดแล้วก็เนี่ยตรงกล้ามก็หมุนได้นะครับผม แค่นี้แล้วก็เอวหมุนได้ หมุนได้ก็มันก็หมุนได้เกือบรอบแหละแต่ว่ามันมันแค่เป็นจุดประกอบเฉยๆอะนะฮะพอถ้ามันลังมากเนี่ยแบบไอตัวจุกมันจะหลวมได้นะฮะก็ไม่แนะนำให้ขยับนะช่วงเอวเนี่ยเพราะว่าเขาแค่ใช้ประกอบจากไอ แบ่ง part ในการประกอบให้ง่ายต่อการแบบแยกชิ้นหล่อเฉยๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าใครนึกไม่ออก ประมาณว่า เอ่อมันจะเป็นเนื้อไวเนื้อไวนิลใช่ไหมไอ้บล็อกมันก็จะเป็นบล็อกกลวงๆอ่ะแล้วเขาก็จะเทอ่าไวนิลลงในบล็อกแล้วเขาก็จะปั่น นะฮะคือพูดง่ายเหวี่ยงอ่ะเหวี่ยงเหวี่ยงให้ไอ้เนื้อ soft อ่ะกระจายทั่วบล็อกอ่ะก็คือสังเกตได้ว่าอ่าตัว soft ไวนิลอ่ะคืออย่างแรกมันมันมันนิ่มนะฮะแล้วก็ข้างในกลวงนะฮะก็คือวิธีการนี้แหละก็คือเขาเหวี่ยง เหวี่ยงตัวไวนิลอ่ะให้ทั่วทั่วทั่วทั้งบล็อกนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จัดว่าเป็น soft ที่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรแฟนๆไซไฟหรือว่าดีไซน์ที่แบบว่าดูแล้วมันเท่นะฮะสำหรับอ่า ยุค เก้าสิบ นะฮะเพราะแบบชุดมันก็จะเป็นแบบชุดโฟมลาเท็กซ์แบบค่อนข้างจริงจริงจังแบบหนังฮอลลีวูดแบบอ่า Predator เลยนะครับผมแล้วก็ตัวงานของเล่นเนี่ยถือว่ามันไม่ได้ perfect มาก แต่ว่าสีสีในเวอร์ชันนี้นะเพราะก่อนหน้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นแบบสีคล้ำๆหน่อยนะฮะตัวนี้จะเป็นแบบสีมันจะสดแล้วก็สว่างกว่านะฮะแล้วก็จะ ตัวไอสีฟ้า metallic แล้วก็เนี่ยการพ่นไล่สีทองเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาดีนะ ดีจนจนแบบไม่กล้าทำสีเยอะเลยอะตัวนี้บอกจริงๆ นะครับผมเอาละฮะก็ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการ รีวิว soft ultra kaiju series นะฮะ powerd baltan นะครับผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะฮะก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับผม Hobby and Nerd คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านประสบโชคดีมีนิชัย สวัสดีครับ